สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ คนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ลัคนาราศีพิจิก สามารถรับชมรับฟังได้นะคะ ดวงของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้จะมีแนวทางเป็นอย่างไรนะคะ ย้ำว่าไพ่เป็นดวงชะตาโดยรวมนะคะ รับชมรับฟังนะคะ แล้วโปรดพิจารณานะคะ ส่วนไหนที่สามารถแก้ไขเป็นแนวทางนะคะ ให้กับชีวิตของคุณได้ก็นำกลับไปใช้นะคะ ราศีพิจิกในเดือนพฤษภานะคะ เหมือนกับ เป็นเดือนแห่ง เรื่องการเงินแล้วก็ความสำเร็จของคุณเลยนะคะ บางคนเนี่ยเสริมเพิ่มเติมด้วยความรักความสัมพันธ์นะคะ เจอคนถูกอกถูกใจ มีคนรักใคร่เมตตาเสน่หานะคะ ช่วงนี้ทำอะไรก็เหมือนกับมีคนช่วยช่วยเหลือคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือเป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะมองเห็นได้นะคะ เหมือนกับว่าคุณเองเนี่ย มีความสามารถอันโดดเด่นนะคะ การเงินเริ่มมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ หลายคนเนี่ยคุณประสบความสำเร็จในเรื่องการงานนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเกินคาดนะคะ คุณเองตั้งเป้าหมายอะไรไว้นะคะ เหมือนกับจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า มีคนที่คอยช่วยนะคะ ผลักดันให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ หรือบางท่านนะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นเจ้านาย เป็นบุคคลที่คุณติดต่อประสานงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือคนรอบข้างนะคะ เหมือนกับว่าเป็นลักษณะที่เขาเนี่ยสามารถจะเอื้ออำนวยประโยชน์ให้คุณได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะมีเงินเก็บมากขึ้นนะ มีเงินสะพัดเข้ามานะคะ ส่วน ในช่วงปลายเดือนนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีปัญหาเรื่องการใช้จ่ายหรือบางคนนะคะ ระวังการใช้จ่ายที่อาจจะมากพอควรนะคะ คุณมีมากก็อย่าใช้มากในช่วงนี้นะคะ อาจจะกลับมาเป็นปัญหาให้คุณวิตกกังวลในภายหลังนะคะ แล้วก็ขอเน้นย้ำกับชาวราศีพิจิกนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณคิดกังวลภายในใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะ การเงินที่คุณเป็นกังวลอยู่นะคะ อย่า คิดมากตรงส่วนนี้นะคะ สิ่งไหนที่คุณทำได้พยายามทำแล้ว มันเป็นการสร้างเม็ดเงินเข้ามาเรื่อยๆ ให้คุณพยายามมุ่งมั่นขยันนะคะ แล้ว สิ่งที่คุณคิดน่ะ มันจะไม่เกิดขึ้นกับคุณเลยนะคะ อย่าพยายามคิดไปก่อนล่วงหน้าว่า ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนะ ทำณเวลานี้ให้ดีที่สุดนะ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดพอนะคะ ปัญหากับคนรอบข้างมีไหมในช่วงเดือนพฤษภานะคะ มองว่ายังไม่ค่อยเด่นชัดนะ แต่จะเป็นในเรื่องความเสน่หาอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็การช่วยเหลือจากมิตรสหาย บางคนเป็นในเรื่องของครอบครัวนะคะ ที่อุปถัมภ์คุณนะ ครอบครัวที่ทำให้คุณเนี่ยมีกำลังใจในการทำงานนะคะ แล้วก็ คนที่คุณต้องเจอ คนที่คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเพื่อนฝูง การทำงาน หรือการพบปะผู้คนนะคะ อยากจะบอกเลยว่าเขาเนี่ยชอบหลงไหลนะคะ แล้วก็ชื่นชมในสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าคุณจะมีโชคมีลาภ มีสิ่งดีๆนะคะ เข้ามาจากคนเหล่านี้ที่คุณพบเจอเขานะคะ บางส่วนนะคะ เพื่อนๆอาจจะ มีคนมาตกหลุมรักคุณนะคะ หรือมีคนมาแอบชอบคุณก็ได้นะ ทั้งคนมีคู่แล้วก็คนโสดนะคะ เนื้อหอมเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นนะคะ ในอนาคตนะคะ เป็น Queen of Cups นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จด้วยความอ่อนโยน ความเมตตานะ ความใจดี แล้วก็เหมือนกับว่า มีเสน่ห์ในเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งนี้จะกลับคืนมาสู่คุณนะคะ เขาก็จะรัก เขาก็จะเชื่อฟังคุณ แล้วก็เหมือนกับนิยมชมชอบช่วยเหลือตัวคุณเป็นพิเศษนะคะ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นลูกค้า เป็นคนที่คุณจะต้องพบเจออยู่บ่อยๆนะคะ บางคนก็อาจจะเป็น มิตรสหายใหม่ๆนะคะ ที่เขาอาจจะชอบคุณเกินกว่าที่คุณคาดคิดเอาไว้นะคะ ในหลายๆคนนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มนะคะ ว่าเรื่องการงานของคุณที่คุณทำนะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เข้ามา ทำให้งานคุณเนี่ยไม่ค่อยเดิน หรือบางคนนะคะ คุณทำงานแล้วก็คิดกังวลเรื่องความรักความสัมพันธ์ไปด้วย จนทำให้คุณทำงานได้ไม่ดีพอนะคะ อย่าเอาปัญหาเรื่องการงานและความรักมาปนกันนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ สุขภาพของคุณนะคะ โดยรวมแล้วค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องอาศัยในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็พยายาม ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ดูแลเรื่องสุขภาพเรื่องการกินนะคะ แล้วก็หลายคนที่ ใครเพิ่งหายป่วยนะคะ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องโรคระบาดที่เป็นปัจจุบันด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาหลักเลย เพราะว่าโดยรวมเนี่ย ไพ่ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าเดือนพฤษภาคมนะ ชาวราศีพิจิกคิดอะไรก็สมหวังคิดอะไรก็ได้ตามสิ่งที่คุณนึก สิ่งที่คุณคิดเลยนะคะ ไม่มากก็น้อยอาจจะมาเป็นในอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณไม่คาดคิดนะคะ อย่างเช่น คุณจะไปติดต่อลูกค้าหรือคุณต้องการเงินในส่วนไหนนะคะ ก็จะมี เงินเข้ามาพอใช้หรือว่าติดต่อลูกค้าคนนี้แล้วอาจจะประสบความสำเร็จเกินคาดนะคะ เหมือนกับมีเวทมนต์เหมือนกับความสามารถอันโดดเด่นของคุณนะ ชักนำให้คุณเจอแต่สิ่งที่ดีๆ เจอเรื่องดีๆเข้ามาในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนแห่งการก้าวกระโดด เป็นเดือนแห่งการ ปรับทัศนคตินะคะ อาจจะต้องขยันขึ้น อาจจะต้องพยายามมากยิ่งขึ้น อะไรที่เป็นในลักษณะ นะคะ เด็กๆอะไรที่ เราทำเหมือนทีเล่นทีจริงนะคะ อันนี้อาจจะ ห่างไกลออกจากชีวิตคุณนะ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ตั้งใจมุ่งมั่นอย่างจริงจังนะคะ คราวนี้ดวงเปิดนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณด้วยความสามารถของคุณจริงๆนะคะ ขยันก็ยิ่งทำได้เพิ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะเป็นคำพูดนะ แล้วก็อารมณ์ของตัวคุณเองนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างตรงนะ แล้วก็เป็นคนที่เน้นในเรื่องของความซื่อสัตย์ความยุติธรรม บางคนก็อาจจะเป็นคนที่ ใช้คำพูดในเชิงที่เราเนี่ย อาจจะไม่ได้รักษาน้ำใจผู้อื่นนะคะ อันนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่คนอื่นน่ะจะใช้คำพูดหรือการกระทำนะคะ ไม่เชิงว่าส่อเสียด แต่เป็นการพูดที่ทำให้คุณน่ะ เจ็บนิดๆนะ หรือว่ารู้สึกว่าเออไม่พอใจนะคะ อันนี้ก็ระวังความคิดของตัวเอง แล้วก็อารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะ สิ่งที่คุณต้องระวังก็มีประมาณนี้นะคะ ต่อไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์คนมีคู่นะคะ คนมีคู่ต้องบอกกรณีที่หนึ่งนะคะ คุณเองกำลังต่อสู้กับความรู้สึกภายในใจของคุณนะคะ ถามว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ไหมนะคะ ก็ไม่เชิงลักษณะนั้น แต่คนราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่เสน่ห์แรงมากๆนะ เป็นอันดับต้นๆเลยของ สิบสอง ราศีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นตัวตนของคุณนะคะ มีคนนิยมชมชอบ หลายคนก็อาจจะเป็นคนที่ช่างพูด หรือการวางตัวของคุณเองอะทำให้คุณโดดเด่นนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณนะคะ แล้วก็รู้สึกดีกับคุณนะคะ คุณอาจจะแบบกันกันเขาหรือปฏิเสธเขาไปด้วยความมั่นคงที่คุณมีกับคนรักของคุณนะคะ ยังไงก็เป็นความรักที่ยังไปกันต่อได้แม้ว่าสถานการณ์บางครั้งนะคะ อีกคนนึงก็เหนื่อยมากกับเรื่องงาน อีกคนนึงก็เหมือนกับการรอคอย การเฝ้ารอคอยนะคะ ความรักความใส่ใจจากอีกคนนึงนะคะ ไพ่ปิดท้ายเป็น เดอะสตาร์ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คุณทั้งคู่ก็ยังคงเป็นที่หนึ่งในหัวใจนะคะ แล้วก็รักใคร่ปรองดองกันนะคะ มีการ มีการปรับความเข้าใจกันอยู่เสมอเลยนะคะ อีกกรณีที่สองนะคะ ลักษณะนี้เหมือนกับว่า มันเป็นรักที่มีระยะทางเข้ามานะคะ บางคนเนี่ยคุณอาจจะต้องพยายามทำงานหนักหรือพยายาม ลงทุนลงแรงทำอะไรไปในช่วงนี้นะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรัก คนรักคุณก็อาจจะรอคอยคุณนะคะ อาจจะสลับกันก็ได้นะคะ ระหว่างตัวตนของคุณแล้วก็เขานะคะ มีเรื่องของการเดินทางบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ แต่ว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งคู่เนี่ยพยายามอึดต่อสู้นะคะ คุณน่ะ ต้องพยายามให้กำลังใจซึ่งกันและกันให้มากนะคะ ถ้าคุณพยายามที่จะคิดมากนะคะ เฝ้ารอคอยว่าวันนี้ทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมไม่โทรมา หรือทำไมไม่ใส่ใจ บางอีกคนนึงทำงานเหนื่อย ก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมฉันจะต้อง ฉันจะต้องมาใส่ใจในส่วนเรื่องที่บางครั้งเนี่ยไม่จำเป็นก็ได้นะ บางครั้งมันอาจจะคิดสลับกันนะ ทำให้คุณมีปัญหานะคะ ให้เรื่องระหว่างคุณและเขาอยู่ตรงกลางนะคะ ใจเขาใจเรานะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้ว The Star ก็คือคุณทั้งคู่นะคะ เป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ คุณจะดำเนินไปสู่ความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ต่อไปคนโสดนะคะ ตัวคุณเองนะคะ คุณเป็นคนที่พยายามปฏิเสธความรักนะ แต่ว่าก็เป็นคนที่ทำไม่ได้นะคะ ความรักคุณมาเต็มจัดเต็มเสมอเลยสำหรับคนโสดนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะมีปัญหามีประเด็นหลักในเรื่องความรักอะก่อนหน้านี้แล้วนะ บางคนอาจจะยังจบไม่ได้เลิกไม่ได้นะคะ ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่แน่นอนยังไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์อะ แล้วคุณพยายามที่จะต่อสู้นะคะ บางคนเน้นว่าบางคนเลยนะคะ อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คุณพร้อมที่จะสู้ พร้อมที่จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ตัดใจไม่ได้ ทำใจไม่ได้นะ อาจจะเป็นเรื่องรักซ้อนหรือเป็นรักที่มันมีใครหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ คุณก็ยังยืนหยัดและยังคงยอมรับที่จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วมองว่าคุณอาจจะเป็นอาจจะเจอคนที่คุณรักเขามากๆนะคะ เคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะคะ หรือไม่ก็เคยผูกพันกันมาก ยังตัดกันไม่ได้นะคะ ยังคงรู้สึกกับคนคนนี้อยู่นะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าหรือเป็นตัวเลือกนะ คุณขอเลือกที่จะไม่รักใครดีกว่านะ ไพ่เป็น Justice ปิดท้ายแล้วแล้วก็ King of Cups Reverse นะคะ เหมือนกับว่าขอปิดใจหรือขอให้ความรักอะมันยุติเพียงเท่านี้ ไม่อยากไปต่อนะคะ อะไรที่มันถูกต้องมันดีที่สุดในชีวิตของคุณมากกว่านะคะ ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์นะ แล้วก็ยังคงปิดใจนะ หลายคนปิดใจแล้วก็ยังคงเก็บความรู้สึกนะคะของคุณไว้นะคะ มองว่าเป็นคนเดิม เป็นคนในอดีต หรือเป็นคนที่คุณยังไม่มั่นใจนะคะ ยังลังเลในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาณเวลานี้นะ บางคนก็อาจจะแอบชอบคนที่เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าคุณชอบนะคะ แต่ว่าคุณ คุณอาจจะยังไม่กล้าเดินต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ มองว่าไพ่โดยรวมคนที่คุณชอบ คนที่คุณรู้สึกดีกับเขาเนี่ย เขาก็ไม่ได้คิดที่จะปฏิเสธคุณนะคะ ถ้าเป็นไปได้ไม่ได้ติดปัญหาอะไรมาก ลองเปิดใจคุยกันนะคะ หรือว่าส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่ทำให้เขามั่นใจ ที่ทำให้เขารู้สึกว่า เออ คุณเองก็พอใจในตัวเขานะคะ ถ้าเกิดว่า มันเป็นความรักที่ถูกต้องนะคะ หรือ ที่จริงแล้ว ถ้าเป็นความสัมพันธ์รักซ้อนหรือเป็นเหมือนกับคนที่คุณชอบเขามีเจ้าของแล้ว หรือมีคนคุย หรือว่ามีครอบครัวแล้วนะคะ เราก็รักเขาได้ในแบบสถานะอื่นก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง หรือว่าเป็นกัลยาณมิตรเป็นคู่อุปถัมภ์ซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ บางครั้งอาจจะ ไม่ไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวล มากอย่างที่คุณคิดนะคะ ชาวราศีพิจิกคนโสด อยากจะเน้นให้คุณเปิดใจนะคะ แล้วก็แสดงตัวตนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็จะดีกับตัวคุณนะคะ ที่จริงเป็นพลังงานของคือเขาอาจจะชอบคุณเหมือนกันนะคะ บางครั้งอาจจะ ไม่ได้มาก แต่ว่าก็รู้สึกดีกับคุณนะคะ ลองเปิดใจดูนะคะ แล้วบางคนเนี่ยเขาอาจจะชอบคุณมากกว่าที่คุณคาดคิดเอาไว้ก็ได้สำหรับคนโสดนะคะ สู้ๆนะคะ ขอจบการทำนายเพียงเท่านี้นะสำหรับราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคมนะคะ